ตอนที่สองร้อยสามสิบเจ็ดผู้ยิ่งใหญ่อีกสองคนที่เหลือ เมื่อเห็นรอยยิ้มของจางอยู่ทุกคนต่างก็คลายความกังวล ผู้อาวุโสท่านเป็นอะไรหรือไม่หลายคนเดินเข้ามาถามอาการด้วยความเป็นห่วง เซี่ยเฟิงช่วยประคองจางอยู่เพราะกลัวว่าบาดแผลของจางอยู่จะทำให้เขาบาดเจ็บหนักเลือดและเนื้อบนแผลที่วะวะนั้นแค่มองก็ขนลุกแล้ว จางอยู่ยิ้มออกมาและปล่อยมือของเซี่ยเฟิงก่อนจะหยิบเอาน้ำเต้าออกมาเทเหล้าดื่มฮ่าฮ่าไม่เป็นไร หลังจากที่เช็ดปากแล้วจางอยู่ก็เงยหน้ามองผู้คนโดยรอบเขาดูเหมือนไม่ได้สนใจบาดแผลตัวเองเลยนี่แค่บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆไม่ต้องสนใจหรอก ทันใดนั้นเองภาพลักษณ์ของจางอยู่ก็ดูสูงส่งขึ้น เซียนกระบี่นี่มันผู้คนกว่าครึ่งมองไปบนท้องฟ้าด้วยความลังเลก่อนจะพูดต่อเจ้าสำนักแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยหรือ เซี่ยเฟิงซือถูห้าวและคนอื่นๆต่างก็กลัวสำหรับพวกเขาแล้วเจ้าสำนักผู้นี้น่ากลัวเกินไปจริงๆจางอยู่มองไปที่เซี่ยเฟิงและเห็นว่าอีกฝ่ายแสดงสีหน้าหวาดกลัวออกมาเขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจติดกลับแล้ว เป้าหมายของเขาคือแสดงพลังและสร้างภาพลักษณ์ที่สูงส่งให้กับเจ้าสำนักเขาทำสำเร็จแต่เขาไม่คิดว่าทุกคนจะกลัวเจ้าสำนักกันขนาดนี้สิ่งที่ผู้คนคิดนั้นเขาไม่ได้สนใจมีแค่ความคิดของเซี่ยเฟิงต่างหากที่เขาสนใจ แข็งแกร่งทำไมเจ้าถึงได้คิดแบบนั้นจางอยู่ไม่ได้รีบปฏิเสธแต่กลับยิ้มออกมาแทน เซี่ยเฟิงตะลงไปทันทีและรีบพูดขึ้นผู้อาวุโสแค่พูดชื่อของเขาเขากลับทำให้ท่านบาดเจ็บหนักหากนี่ไม่ได้เกินไปแล้วอะไรที่จะถือว่าเกินไป เซี่ยงเฮ่อเทียนและคนอื่นๆต่างก็พยักหน้าเห็นด้วย จางหยูมองไปที่เซี่ยเฟิงดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะคิดเหมือนกับคนอื่นๆเจ้าคิดแบบนั้นเพราะเจ้าไม่รู้จักเขาจางหยูยกน้ำเต้าขึ้นอีกครั้งก่อนจะดื่มเหล้าเข้าไปแล้วส่ายหน้าแม้ว่าข้ากับเขาจะรู้จักกันไม่นานและข้าถึงกับบาดเจ็บเพราะเขาแต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ยังคงบอกว่าเจ้าสำนักผู้นี้คือคนที่ข้าชื่นชมที่สุด เมื่อได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างก็ตะลึงและมองไปที่จางหยูด้วยความแปลกใจ เจ้าสำนักทำให้เขาบาดเจ็บแต่เขากลับชื่นชมเจ้าสำนัก เท่าที่ข้ารู้มาความแข็งแกร่งของเจ้าสำนักไม่อาจที่จะคาดเดาได้แต่เขาใจกว้างและรักผู้คนถึงจะทำตัวเกินไปบ้างก็เถอะเขาแข็งแกร่งขนาดให้คนทั้งทวีปมาเคารพได้แต่ก็ไม่อยากทำตัวโดดเด่นอะไรเขาอยากเป็นแค่เจ้าสำนักที่คอยสั่งสอนอัจฉริยะจางอยู่เงียบไปชั่วครู่และพูดขึ้นต่อ อีกอย่างแล้วเขายังเปิดชั้นเรียนสาธารณะและทำให้ผู้คนเป็นพันๆทะลวงผ่านขอบเขตไปได้และรับปากว่าจะทำการสั่งสอนผู้คนทุกเดือนเขาไม่เห็นแก่ตัวเลยเขาปฏิบัติต่อมนุษย์และสัตว์อสูรอย่างเท่าเทียมกันโดยเปิดชั้นเรียนสัตว์อสูรในสำนัก ใบหน้าของจางอยู่เต็มไปด้วยความชื่นชมพวกเจ้าลองคิดดูสิคนแบบนั้นไม่คู่ควรจะได้รับการชื่นชมหรือไง เขตเหิงและเขตตงโจวนั้นอยู่ห่างกันข่าวเรื่องสำนักคังเฉียงและเซียนผู้นี้จึงไม่ได้โด่งดังมาถึงที่นี่แม้ว่าจะมีผู้คนเคยได้ยินแต่พวกเขาก็ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริง จนจางอยู่พูดมันออกมาพวกเขาจึงคิดว่ามันเป็นความจริง เมื่อได้ยินคำอธิบายของจางอยู่ผู้คนต่างก็มองหน้ากันด้วยความเหลือเชื่อ เจ้าสำนักที่แข็งแกร่งนี้กลับทำหลายอย่างมากมายเพื่อผู้คนตามที่จางอยู่บอกมาแล้ว เจ้าสำนักผู้นี้ไม่ได้เห็นแก่ตัวและยังเป็นคนใจกว้างอีกด้วย นี่ทำให้พวกเขาประทับใจในตัวเจ้าสำนักผู้นี้ ถ้าไม่ใช่เพราะจางอยู่เป็นคนที่พูดออกมาพวกเขาอาจจะไม่เชื่อ ตอนนั้นด้านนอกลานได้มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นข้าจำได้แล้ว เจ้าสำนักและสำนักคังเฉียงข้าได้ยินเรื่องนี้มาเมื่อไม่กี่วันก่อน ใช่ข้าเองก็เคยได้ยินแต่ข้าคิดว่ามันเป็นเรื่องโกหกข้าถึงไม่เชื่อมัน ข้าคิดไม่ถึงเลยว่ามันจะเป็นความจริงเขตเหอตรงนั้นใหญ่โตจึงมีคนที่เคยได้ยินเรื่องสำนักคังเฉียงมาแต่ไม่มีใครเชื่อว่ามันเป็นความจริง จางอยู่หัวเราะออกมาเรื่องที่เล่ามาอาจจะไม่ใช่ความจริงก่อนที่เจ้าจะเข้าใจความจริงเรื่องนี้ก็อย่าตัดสินมันง่ายๆอย่าตัดสินผู้คนหรือเชื่อข่าวลือใดๆง่ายๆขอบคุณที่สั่งสอนผู้อาวุโสพวกเราจะจดจำเอาไว้ผู้คนต่างก็พากันโค้งให้ด้วยความเคารพ เซี่ยงเฮ่อเทียนรู้สึกละอายขึ้นมากับคำพูดของจางหยูสำหรับสิ่งที่พวกเขาละอายนั้นมีแต่พวกเขาที่จะรู้ แต่เซี่ยเฟิงคิ้วขมวดและยังคงเถียงกับจางหยูผู้อาวุโสแค่พูดชื่อเขาไปเขากลับทำร้ายท่านโดยไม่มีเหตุผลการกระทำแบบนั้นยกโทษให้กับความคิดที่โง่เขลาของข้าด้วย ชายคนนี้ไม่เข้าใจความสัมพันธ์ของมนุษย์เขาดูซื่อสัตย์และหัวทื่อ จางหยูอดไม่ได้ที่จะร้องออกมา เจ้าเด็กนี่ข้าไม่ได้สนใจบาดแผลเล็กน้อยของตัวเองเจ้าจะมาสนใจทำไม ผู้อาวุโสท่านบาดเจ็บโดยสรุปแล้วมันเป็นเพราะข้าที่เป็นต้นเหตุเซี่ยเฟิงพูดออกมาด้วยความจริงใจหากข้าไม่เป็นห่วงบาดแผลของท่านงั้นไม่ใช่ว่าข้าจะเป็นคนใจร้ายไส้ระกำหรือไง เมื่อเห็นสีหน้าจริงใจของเซี่ยเฟิงจางอยู่ก็ชื่นชมอีกฝ่ายในใจและยิ้มออกมาเอาล่ะเรื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงอีกต่อไปแล้วข้าขอบใจในความเป็นห่วงของเจ้า แต่ เอาล่ะเด็กน้อยเรื่องนี้คงโทษได้แต่เจ้าสำนักเอาสั้นๆคือชื่อเขาคือของต้องห้ามเหตุผลนั้นข้าไม่อาจจะอธิบายได้แต่จำไว้ว่าในอนาคตหากเจ้าไม่เรียกชื่อเขามันก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจางอยู่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีเขาแค่ต้องการเลิกพูดเรื่องนี้ เอาล่ะเรามาพูดธุระกันต่อเมื่อกี้นี้ข้าบอกว่ามีสามคนที่ช่วยเจ้าได้ เจ้าสำนักผู้นี้คือคนแรก ผู้คนรอบๆต่างก็ตั้งใจฟังพวกเขาได้รับรู้พลังของเจ้าสำนักด้วยตัวเองพวกเขาถึงกับสงสัยถึงอีกสองคนที่จางอยู่จะพูดถึงเจ้าสำนักจางยังแข็งแกร่งถึงเพียงนี้อีกสองคนจะน่ากลัวขนาดไหน เซี่ยเฟิงลังเลไปชั่วครู่แต่สุดท้ายเขาก็เลิกกังวลเรื่องบาดแผลของจางอยู่เขามองไปที่จางอยู่และตั้งใจฟัง คนที่สองนั้นข้าไม่รู้ชื่อที่แท้จริงของเขาข้ารู้แค่ว่าเขาถูกเรียกว่าเท่าเทียนจีจางอยู่พูดขึ้นอย่างช้าๆด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดชายผู้นี้ลึกลับยิ่งกว่าเจ้าสำนักจางแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเขาเป็นปรมาจารย์เทียนจีที่หายตัวไปหลายปี ปรมาจารย์เทียนจีหรือทุกคนต่างก็พากันสับสน ปรมาจารย์เทียนจีนั้นเป็นฐานะพิเศษคล้ายกับนักหลอมและนักปรุงยาแต่คนที่ได้ตำแหน่งนี้ไปนั้นหาได้ยากอย่างมากแม้แต่สมัยโบราณก็ยัดงอมีคนครอบครองตำแหน่งนี้ไม่ถึงสิบคนทุกวันนี้คนที่ได้ตำแหน่งนี้ไปอาจจะมีแค่เขาเพียงคนเดียวในโลกนี้ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นปรมาจารย์เจียนจีระดับหกดาว ทุกคนต่างก็เบิกตากว้าง ปรมาจารย์เทียนจีระดับหกดาว คนเดียวในโลก ทุกคนต่างก็พากันตะลึงอีกครั้งนี่คือวันที่น่าตกใจที่สุดในชีวิตของพวกเขาตอนแรกจางหยูสามารถรับมือการโจมตีของนักสู้ที่แข็งแกร่งทั้งสองคนได้ตามมาด้วยเจ้าสำนักผู้ลึกลับจากนั้นก็ได้ยินความลับที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ต่อ ความสามารถของปรมาจารย์เทียนจีนั้นคือการรับรู้ชะตาและทำลายชะตาเดิมของผู้คน เมื่อเห็นสีหน้าสับสนของทุกคนจางหยูก็ยิ้มออกมาปรมาจารย์เจียนจีระดับหกดาวเจ้าลองคิดดูว่าเขาจะเป็นตัวตนที่น่ากลัวเพียงใด จางหยูเองก็ยังแสดงท่าทีชื่นชมออกมาทำให้ตำแหน่งนี้ดูวิเศษขึ้นอีกเป็นเท่าตัวจุดสำคัญคือตอนที่พูดนั้นเขาได้ใช้ทักษะหลอกลวงไปด้วยทำให้ผู้คนไม่ได้สงสัยในเรื่องนี้ น่าเสียดายที่มันเป็นเรื่องโกหกไม่ว่าจะสมจริงแค่ไหนยังไงซะก็ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงความจริงได้ คูยงและคนอื่นๆไม่รู้ความคิดของจางหยูพวกเขาต่างก็ตื่นตะลึงและใจเต้นรัวเพราะความตื่นเต้นปรมาจารย์เจียนจีข้าคิดไม่ออกเลยว่าจะมีคนที่วิเศษเช่นนั้นอยู่ แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนแต่พวกเขาก็ไม่ได้สงสัยแต่อย่างใดปรมาจารย์เจียนจีต้องเป็นตัวตนที่น่ากลัวและอาจจะอันตรายไม่น้อยไปกว่าเจ้าสำนักจางก็ได้แม้ว่าทุกคนจะตะลึงแต่พวกเขากลับตื่นเต้นมากกว่าที่ได้รู้ความลับนี้พวกเขาคงไม่รู้สึกเสียดายหากตายไปในตอนนี้ ผู้อาวุโสท่านบอกว่ามีสามคนที่ช่วยข้าได้นอกจากเจ้าสำนักและปรมาจารย์เจียนจีแล้วอีกคนเป็นใครกันเซี่ยเฟิงเองก็ตื่นเต้นแต่ความสามารถในการควบคุมตัวเองของเขาสูงเขาจึงรวบรวมสติได้เร็วกว่าคนอื่น เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็พากันเงียบทันทีและตั้งใจฟัง ที่ลานแห่งนั้นมีแค่เสียงหายใจเท่านั้นที่ดังขึ้นมา จางหยูมองไปรอบๆและเมื่อพบว่าทุกคนมองมาที่เขาเขาก็อดไม่ได้ที่จะยืดอกด้วยความภูมิใจคนที่สามไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นข้าเองเซียนกระบี่พเนจร เซี่ยเฟิงตะลึงไปและตอบกลับทันทีผู้อาวุโสเป็นรองเพียงเจ้าสำนักข้าน่าจะเดาได้ คูยงและคนอื่นๆต่างก็พากันพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของเซี่ยเฟิง แม้ว่าจางหยูจะได้รับบาดเจ็บเพราะเจ้าสำนักแต่ก็ไม่มีใครลืมการที่จางหยูรับมือการโจมตีของเซี่ยเฟิงและซือถูห้าวไว้ได้พวกเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของจางหยูด้วยตาของตัวเอง ดังนั้นจึงไม่มีใครสงสัยในตัวเขา หากต้องโทษแล้วคงต้องโทษที่เจ้าสำนักแข็งแกร่งเกินไป แม้แต่อากาศก็ยังไม่อาจที่จะรองรับพลังของเจ้าสำนักได้